นี่คือชีวิตจริงหญิงคนหนึ่ง เด็กกำพร้า
นี่เออวันนี้มาทานอาหารเช้านะครับ ลงมา
หลายคนต้องช่วย
เมื่อสักครู่นะครับแล้วก็ วันนี้จะ ไปทาง จิ๋วจ้ายโกวนะครับ
ทีวี ฝึกงานบัญชีช่วยเหลือครอบครัวไม่ให้ขาดสน วัยยี่สิบสองปีวาสนารักมีครอบครัวเริ่มต้น
ทางเข้าจิ๋วจ้ายโกวนะครับ
เชียงใหม่
คนมาเยอะแล้ว
ประกอบ
เราเข้าไปแล้ว เข้าไปแล้วครับคนน่าจะเยอะพอสมควรเข้าไปแล้ว เดินไปขวามือนะครับ ขวามือสุด
ขายมาหน้าภาคเพียร อาชีพมั่นคงฐานะมั่งมีเจริญรุ่งเรือง ครอบครัวสุขสันต์ญาติมิตรรักใคร่ไกลชิดผูกพัน
นะครับที่จริงนะตรงนี้ก็มีน้ำตกอันหนึ่งเขาชื่อว่าโย่จื้อหลังน้ำตกแต่น้ำตกอันนี้ไปสู้กับไข่มุกแล้ว ความ
สวยงาม
สวยงามจะสู้ไข่มุก
บุตรชายหญิงสามคน
ไม่ได้เพราะมันเตี้ยกว่าเพราะกันเราไป
อืมดีกว่า
เชิดหน้า
จุดไหนแล้วกันนะครับถ้าเลือกจุดหนึ่งพอน้ำตกนะครับ
ครับ
หลังจากนั้น
ลีลา ท่าน่ารักนักหนาชีวาสุขสันต์ ลูกหลานทุกคนล้วนเป็นคนดีรักใคร่ผูกพัน ต่างมีครอบครัวเสริมสายสัมพันธ์ช่างน่ายินดี ศึกษาธรรมะอายามว่างจาก
ทะเลสาบกระจกนะครับ
สร้างบารมีทำบุญทานจะแผ่เมตตา ฝึกฝนสมาธิหลวงพ่อวิริยังสายวิปัสสนา เรียนรู้พระธรรมเข้าใจท่องแท้ในสัจธรรม
ขายกขึ้นมาเนี่ย
ประกอบการงานนานมา
ยกสุดมือเลย งอมาเงี้ยยกขึ้นมา
เธอและสามีทำมาค้าขายมานะภาคเพียร
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออ
อาชีพมั่นคงฐานะมั่งมีเจริญรุ่งเรือง
ไม่ตามตามปัด
ครอบครัวสุขสันต์ญาติมิตรรักใคร่ใกล้ชิด
มาอยู่ที่ทะเลสาบนกยูงนะครับ หรือออกไปเดินข้างนอกเลย ทะเลสาบนกยูงนะครับ
ความตายเป็นเรื่องแน่นอน ทุกสุขใดๆไม่มีสิ่งใดยั่งยืนสถาพร เกิด
เป็นจุด
พัก แวะที่ทะเลสาบแพนด้า
สาม
ครับ
คือทะเลสาบแพนด้า
แพนด้าโอเคครับ
คนมากมาย
จิตใจแน่วแน่สติมั่นคงไม่ส
ศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ครับ
เรามาแวะจุดพักที่สี่ ชื่อว่าทะเลสาบไผ่ลูกศร
ครับ ก็จริงๆนะแถวนี้นะ ไปที่ไหนก็ดูคล้ายๆกันหมดเลยนะ นะ แต่ตอนนี้ที่เด่นๆเนี่ยก็คงไม่กี่แห่ง นะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดแวะข้างทางนะครับ ก็มีทะเลสาบน้อยใหญ่มากมายนะ แต่ตรงนี้เขาเรียกว่าไผ่ลูกศรนะ นะ ใช่ไหมครับ
ใช่
อืม เรามองหน้าหน่อย บริเวณน้ำตกไผ่ลูกศรนะครับ คนค่อนข้างจะมาก ตกไผ่ลูกศร